สวัสดี
สวัสดีทุกคนครับผม
ค่ะ
เอาล่ะขอต้อน้รับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน
โอ
Motor Show สองพันสิบห้า
สองพันสิบห้านะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมจัดขึ้นที่
แฟชั่นไอแลนด์ครับผมวัน
แฟชั่นไอแลนด์
นะครับ
นี้เมื่อกี้แรปเมื่อสักครู่นี้
อืม
ทำมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับผม
ใช่ ต้องบอกว่าแรปพิเศษมากๆ เพราะว่าคุณพ่อของน้องตั้มเป็นคนแต่งให้ด้วยนะ
ขอเสียงให้พ่อตั้มหน่อยครับ สุดยอดจริงๆนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมาก
แต่แต่เดี๋ยวขอถามอะไรนิดนึงได้ปะ
ว่า
ครับ
ตั้มใส่แว่นทำไม
เออเป็นอะไร
พี่ก็ไปทักที่พี่โดมใส่พี่ไม่เห็นทักมั้งอ่ะ พี่โดมก็ใส่แว่นอ่ะ
มันแว่นนี้มันแว่นติดตัวเขาอยู่แล้วแว่นสายตา
เออ
เออ
นี่แว่นสายตาเหมือนกัน
สายตาสั้น
สายตาอะไร
สายตาเลยครับผม
โอ้
ครับต้องบอกว่า
ถอดก็ได้ถอดก็ได้แหมทักกันจังเลย
โอ้ย
คือผมจะบอกว่าพวกเราสี่โพดำนี้ก็มีมีทุกสาย
ครับ
ครับไม่เป็นสายตลกนะฮะ
ครับ
สายกินนะครับผมสายนักกีฬายกน้ำหนักนะครับผมแล้วก็สายพระเอกอย่างผมด้วยนะฮะ ต้องบอกว่า
เดี๋ยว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 
แต่งตั้งกันเองเรียบร้อยเลยอ่ะ
เธอเลือกเองเลยนะ
ผมพูดผมพูดก่อนไงผมเลย
เออ
ก่อน
อืม
เออยกน้ำหนักยกน้ำหนักก็ได้
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย
อ่า
เอาเป็นว่าวันนี้เราเตรียมความสุขมาให้คุณผู้ชมเยอะแยะมากมาย
เยอะมาก
ใช่
ครับผมวันนี้ดีใจมากๆโอ้โหหลายคนขึ้นไปนั่งบนกระบะรถกันแล้วด้วย
คนเยอะมากครับวันนี้
ครับผม อ่า
นะครับซึ่งงานนี้ก็จะมีรถนานาชนิด
ครับผม
ครับนานายี่ห้อให้ทุกคนได้เลือกสรรกัน
ครับผม
ครับผม
ครับก็มาดูกันได้ที่งานนี้ครับ Motor Show สองพันสิบห้า
ครับ
นะครับผม
ใช่ค่ะ
เอาเราวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลย
เยอะมากค่ะ
ครับผม
ใครจะเริ่มก่อนดี
นั่นน่ะสิโอ้น้อยออกมา
ใครจะเริ่มก่อนดีอยากอยาก
น้อย
ถามนะ
ให้ใครเริ่มก่อน
ออกมาน้อยออก น้อยออก
ใครเริ่มก่อนดี
น้อยออกดี
ตั้มออกตั้มออกไหนนะตั้ม
เขาไม่ออก
เอา
ออกไหน
ออกไหน
เออ
พี่อะ
เราความความกัน
เดี๋ยวนะ
เราความหมด
หมด
ถ้าพี่ให้ผมออกไหนพี่ให้ผมร้องก่อนเลยก็ได้ จบจบไป จบจบไป
เตรียมมาแล้ว
เดี๋ยวผมสละให้
โอเค
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นครับขอยกเวทีนี้ให้กับตั้มเลยครับ
เอ้ย หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัด หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัด ดีงามมากๆครับผม มาดูตั้มวราวุธประหนึ่งมาดูโน้ตอุดมเลยเมื่อกี้นี้ อ่ะโอเค เพลงแรกร้องไปพร้อมๆกันสำหรับคนที่ขี้อายเดี๋ยวเรามาละลายพฤติกรรมกันครับผม โบกไม้โบกมือกันได้นะจ๊ะสาวๆ ท้องทะเลท้องฟ้ามีไหนที่จะมีแค่เธอและฉันก็ เธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีต่อเธอเลยสักครั้ง เพราะจะกลัวจะเขินที่จะพูดไป จะไปวันนี้ต่อไปกับความรักไว้อย่างนั้นแต่คงไม่รู้ว่าใจตรงกันโอกาสที่นี้ ต้องพูดไปพร้อมกันดังๆว่าเจ็บหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกัน อยากคือฟ้าที่เฝ้าดู และเธอคิดอย่างไรไม่ได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอดัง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 และเธอก็ และเธอก็เคยอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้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 ก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพียงจะมีแค่เธอและฉันก็ อยากเพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ อยากให้สาวๆทั้งหลายร้องคำว่าไอ้ไอ้ไอ้แบบเซ็กซี่มากๆที่สุด ใครทำผมขอให้คุณสวยและรวยมากจริงๆ และเธอก็รักเธอก็รัก และเธอก็แค่อายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า อ้าวไอ้ไอ้ไอ้ สุดยอดอีกรอบมา และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพียงจะมีแค่เธอและฉันก็ ไอ้ไอ้ไอ้เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ